เธอมองเบ็ดตกปลาในมือเพียงแวบเดียว ก็รีบดึงกระโปรงขึ้นทันที แล้วก็เอาเบ็ดตกปลาอันแหลมนั้นเสียบเข้าไปตรงๆ เห็นว่าชายคนรักกำลังจะทิ้งเธอไป หญิงสาวจึงดึงสายเบ็ดด้วยความโกรธแค้น ได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของหญิงสาว ชายหนุ่มที่ยังไม่ไปไกลนักรีบพายเรือกลับมา เห็นกระโปรงสีขาวของหญิงสาวเปื้อนเลือด ลุงปักแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะขึ้นฝั่ง เด็กหญิงก็เจ็บปวดจนล้มลงไปในทะเลสาบ ลุงปักรีบคว้าคันเบ็ด แล้วเกี่ยวเด็กหญิงขึ้นมาเหมือนกับเกี่ยวปลา เห็นอาลี่เจ็บปวดจนตัวสั่น ใจลุงปักก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด แต่ไม่คิดว่าความใจอ่อนเพียงชั่วครู่ของเขา แต่กลับผลักดันทั้งสองคนให้ตกอยู่ในห้วงลึกอีกครั้ง อาลีเป็นเจ้าของฟาร์มประมงแห่งหนึ่ง แม้ว่าที่นี่จะเงียบสงบ แต่สภาพแวดล้อมที่โดดเดี่ยว และบ้านไม้ที่ลอยอยู่หลายหลัง กลับดึงดูดนักตกปลาจำนวนมากให้มาเยือน อาลีรับผิดชอบในการไปรับไปส่งลูกค้าในตอนกลางวัน แต่เมื่อใดก็ตามที่ฟ้ามืดลง เธอกลับเดินไปมาตามบ้านไม้ต่างๆ ให้บริการพิเศษแก่บรรดาชาวประมงที่ต้องการ ในฐานะหญิงใบ้โดยกำเนิด หลังให้บริการแต่ละครั้งเธอจึงมักถูกแขกแซวเสมอ จะให้ฟรีๆก็ไม่ได้ จึงพูดว่ามาฟังกันสิ อารีชินกับการถูกแขกหาเรื่องมานานแล้ว เธอไม่อยากสนใจอีกฝ่าย แต่แขกที่หยาบคายคนนั้นกลับโยนเงินลงไปในทะเลสาบ ท่าทีเฉยเมยของเขาทำให้ลี่รู้สึกอับอายขายหน้าอย่างที่สุด หลังจากเก็บเงินขึ้นมาแล้ว ในแววตาของเธอก็มีแววความเกลียดชังเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย พอกลับถึงบ้านลี่รีบทำให้เงินแห้งทันที แต่ความรู้สึกของเธอก็ยังไม่สงบลงเลย กลับยิ่งทำให้ความแค้นในใจรุนแรงขึ้นไปอีก จึงฉวยโอกาสตอนที่ลูกค้าสะดวก นางชะโงกมือขึ้นมาจากในทะเลสาบ ช่วยด้วย โชคดีที่เสียงร้องขอความช่วยเหลือของแขกได้ทำให้เพื่อนร่วมทางได้ยิน เขาจึงรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เห็นชายคนนั้นรอดตายแล้ว อาลีแทงมีดลงไปที่แผ่นไม้ด้วยความไม่ยอมรับ ก่อนจากไป นางก็แอบไปที่กระท่อมอีกหลังหนึ่งเงียบๆ และแขกที่กำลังพักผ่อนอยู่ข้างใน ก็คือลุงป้าที่เพิ่งมาถึงที่นี่เมื่อไม่กี่วันก่อน อาลีรู้สึกอยากรู้เกี่ยวกับแขกปริศนานี้มาก วันนั้นลุงป้าถือกรงนกมาด้วย ดูท่าทางแล้วแตกต่างจากนักตกปลาคนอื่นๆ ยังเห็นได้ชัด เขาเงียบนั่งอยู่ตรงข้ามอาลี ดวงตาไร้ซึ่งคลื่นใต้น้ำ ในอีกหลายวันที่ตามมา เขาไม่เคยเรียกใช้บริการเลยสักครั้ง อารีก็อดรู้สึกดีกับเขามากขึ้นอีกนิด แต่เธอก็ค่อยๆพบว่า ลุงป้าชอบแอบไปร้องไห้คนเดียวในห้อง ทุกครั้งที่เป็นแบบนั้น สายตาของอารีก็เปลี่ยนเป็นห่วงใยขึ้นมาทันที เธอนั่งอยู่ริมทะเลสาบเหม่อลอย ใจเต็มไปด้วยความเป็นห่วงลุงปาก แต่สิ่งที่เธอคาดไม่ถึงก็คือ ลุงป้าที่ดูภายนอกเหมือนคนดี แท้จริงแล้วกลับเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมที่หลบหนี เดิมที่เขาเป็นตำรวจ แต่เมื่อเห็นว่าคู่หมั้นทรยศตน ด้วยความโกรธแค้นลุงปากจึงฆ่าอีกฝ่ายตาย ถึงแม้เขาจะหนีไปหลบซ่อนตัวในฟาร์มประมงได้ทัน แต่ก็หนีความรู้สึกผิดในใจไม่พ้น แล้วคืนหนึ่ง ลุงปักที่ทนทุกข์ทรมานมาอย่างหนักตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อไถ่บาปเขาจ่อปืนไปที่ศีรษะแต่ขณะที่เขาจะเหนี่ยวไกปืนกลับรู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นขาและปืนของเขาก็ตกน้ำไปลุงปักมองดูอย่างละเอียดปรากฏว่ามีมีดเล็กๆคมๆแทงเขาอยู่ก็ในขณะนั้นเงาของอารีค่อยๆปรากฏขึ้นในความมืดของกลางคืนเธอย่องจากไปเงียบๆข้างๆลุงปักเช้าวันรุ่งขึ้นลุงปักที่ตื่นขึ้นมาดูเหมือนจะรู้สึกถึงความสงบสุขที่หายไปนานเห็นอารีคอยบริการลูกค้าอย่างขมักเขม้นเขาก็เลยเอาเบ็ดตกปลาขึ้นมาตกปลาบ้างแล้วเขาก็ตัดลวดอีกเส้นหนึ่งแล้วทำเหยื่อปลาตามความเข้าใจของตัวเองอารีดึงสายเบ็ดด้วยความอยากรู้พอเห็นผลงานของลุงปักเธอก็รู้สึกขำแล้วเธอก็เอากล่องออกมาจากนั้นก็กัดไส้เดือนครึ่งตัวแล้วค่อยๆเกี่ยวมันเข้ากับเบ็ดของลุงปักพอถึงเวลาที่ปลาติดเบ็ดลุงปักเพิ่งเห็นเหยื่อที่อยู่ด้านบนเขาหันไปมองอารีอารีก็ส่งยิ้มภูมิใจมาให้เขาหลังจากที่เอาปลาคืนลงไปในทะเลสาบแล้วลุงปักเพื่อแสดงความขอบคุณอารีเขาใช้ลวดทำตุ๊กตาชิงช้าเล็กๆแล้วก็ให้ตุ๊กตาตัวนั้นกับอารีตั้งแต่นั้นมาอารีมีความรู้สึกดีๆให้กับลุงปักมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าเธอลับหลังจะทำงานที่ไม่ค่อยดีนักแต่ลึกๆแล้วเธอก็ยังหวังจะมีรักที่สวยงามจึงเพื่อดึงดูดความสนใจของอีกฝ่ายเธอจึงใช้กระจกสะท้อนไปยังลุงปาร์คแต่ลุงปาร์คยังคงสำนึกผิดในบาปของตนเองอยู่ตอนนี้ไม่มีใจจะสนใจแม้กระทั่งความรู้สึกของอารีเขายังเข้าใจผิดว่าเป็นวิธีการหยอกล้อลูกค้าของอีกฝ่ายเมื่อเวลาผ่านไปความคิดถึงในใจของอารีก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเธอมองเห็นว่าฝนตกหนักจึงนำเหล้าขวดหนึ่งไปที่กระท่อมของลุงปักทั้งสองนั่งดื่มกินด้วยกันข้างนอกแต่ไม่คาดคิดว่าหลังจากดื่มไปหลายรอบลุงปักที่เมาเล็กน้อยก็ผลักอารีล้มลงกับพื้นการกระทำที่ฉับพลันของเขาทำให้ลี่โกรธมากถึงแม้เธอจะชอบลุงปากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำอะไรกับเธอได้ตามใจชอบส่วนลุงปากที่ถูกปฏิเสธก็รู้สึกหงุดหงิดไม่น้อยบริการที่คนอื่นได้รับ ดันเป็นเขาคนเดียวที่ไม่ได้รับจึงทำให้ลุงป้าโกรธจัดและเรียกพนักงานหญิงมาคนหนึ่งเมื่อลี่รู้เจตนาของอีกฝ่ายแล้วใจเธอก็อดรู้สึกขุ่นเคืองขึ้นมาอีกเล็กน้อยถึงแม้ใจจริงเธอไม่อยากทำสักเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ส่งคนไปส่วนลุงป้าที่วันฝนตกยังคงยืนยันที่จะสั่งอาหารส่งคุณหนูที่รังเกียจอยู่แล้วก็แสดงสีหน้ารังเกียจออกไปเต็มๆแต่ลุงป้าก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ให้คุณหนูชงกาแฟให้แกสักแก้วแล้วเขาก็ไปนั่งข้างๆแล้วค่อยๆปั้นลวดอย่างเงียบๆเห็นเขาใช้ลวดทำจักรยานที่สวยงามจึงทำให้คุณหนูถอดแหวนให้ลุงปักช่วยทำให้เล็กลงหน่อยลุงปักไม่ได้ปฏิเสธแค่เพียงไม่กี่ครั้งก็ปรับให้ได้ขนาดที่พอดีแล้วเห็นความสามารถพิเศษของลุงปักคุณหนูก็อดที่จะรู้สึกดีกับเขามากขึ้นไม่ได้ทั้งสองคุยกันสนุกสนานจนลืมเวลานัดหมายไปสนิทพอคนส่งมาถึง เขาก็โมโหต่อยคุณลุงปักเพราะว่านางสาวอยู่เวลานานเกินไปทำให้ลูกค้าคนอื่นต้องรอนานมากเขาเลยรีบพาตัวไปก่อนจากไปยังด่าคุณลุงปากไม่หยุด แต่ไม่กี่วันต่อมาคุณหนูก็กลับมาหาอีกครั้งนางมีความรักใคร่ต่อลุงปากแล้วโดยใช้เวลาว่างในวันหยุดคุณหนูจึงแต่งตัวอย่างพิถีพิถันบุคลิกของนางดูสง่างามและงดงามขึ้นทันทีไม่มีกลิ่นอายของหญิงสาวในสถานบันเทิงอีกแล้วเห็นนางและลุงปากมีความสุขด้วยกันอาริโมโหแทบจะระเบิดอยู่แล้วมองด้วยสายตาที่ดุร้ายราวกับจะกินคนทำไมคุณยังไม่ไป อารีทำเป็นไม่ได้ยิน ไม่มีทีท่าว่าจะไปไหนเลย จนกระทั่งถึงคืนนั้น เธอคลานออกมาจากใต้พื้นไม้ เห็นลุงปักกำลังเล่นไพ่ อารีก็ค่อยๆถอยกลับไป แต่ดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความอาลัย จนกระทั่งรุ่งเช้า คุณหนูก็ปฏิเสธค่าจ้างที่ลุงปากให้ ที่จริงแล้วนางชอบลุงปาก ไม่ได้มาทำงานหรอก ฉันไม่ใช่คนที่จะรับเงินนี้ ก่อนจากไปเธอก็ยังหวนคิดถึงลุงปากอยู่ไม่หาย ท่าทางที่ดูคลุมเครือทำให้หนูอารีหึงจนตัวลอย แต่คุณหนูกลับส่งเงินที่ลุงปากให้ไปให้อารี ขอบคุณครับพี่สาว ช่วยคลายเหงาให้ลุง อารีรู้สึกอับอายขายหน้าอย่างที่สุด ทั้งๆที่ต่างก็ทำงานที่ไม่ค่อยจะดีนัก แต่เธอกลับต้องมานั่งทำเป็นน่าสงสารต่อหน้าลุงปาก อารียิ่งคิดก็ยิ่งโมโห เธอรีบไล่คุณหนูออกไป แล้วก็วิ่งเข้าไปในกระท่อมของลุงปาก ระบายความไม่พอใจและความอัดอั้นตันใจใส่เขาอย่างหนัก ลุงปากถูกเธอกัดจนปากเต็มไปด้วยเลือด ชั่วขณะนั้นลุงปากก็ไม่เข้าใจเจตนาของอารี ในวันนั้นเอง มีตำรวจหลายนายมาที่ฟาร์มประมงอย่างกระทันหัน พวกเขากำลังค้นหาผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ ลุงผู้คิดว่าตัวเองถูกจับได้ แต่ที่ไม่คาดคิดก็คือ ไอ้หัวฟูคนนั้นกลับตกใจกว่าเขาเสียอีก ที่แท้เขาก็เหมือนลุงผู้ ต่างก็เป็นอาชญากรที่หนีตำรวจมาทั้งคู่ ไอ้หัวฟูเห็นว่าไม่มีทางหนีแล้ว จึงแทงตำรวจคนหนึ่งแล้วกระโดดลงน้ำไป ตำรวจยิงตอบโต้สองนัด ควันหลงถูกยิงตายคาที่ ต่อมาศพของเขาถูกตำรวจใช้เบ็ดตกปลาเกี่ยวขึ้นมา อีกด้านหนึ่งคุณลุงปากเมื่อได้ยินเสียงปืน ความไม่สบายใจในใจก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะขอโทษด้วยการตาย จึงหยิบเบ็ดตกปลาขึ้นมา แล้วกลืนเบ็ดทั้งหมดลงคอ เขาพันสายเบ็ดไว้ที่มือ คิดจะฆ่าตัวตายก่อนที่จะถูกจับได้ ลุงปากเจ็บจนตาแดงก่ำ แต่เขาก็ยังคงดึงเบ็ดตกปลาอย่างแรงไม่หยุด ทันใดนั้นเลือดพุ่งออกมาเป็นสาย ในยามคับขัน โชคดีที่อารีมาถึงทันเวลา เธอเห็นตำรวจค่อยๆเข้ามาใกล้ จึงคิดหาวิธีสุดโต่งขึ้นมา รอจนตำรวจมาถึง ลุงปากก็หายตัวไปแล้ว ในห้องเหลือแค่เพียงอารีที่กำลังเช็ดพื้นอยู่ ตำรวจเดินไปข้างหน้าแบบไม่ระมัดระวัง ก็ไปสะดุดกับสายเบ็ดที่ตึงเปรีย อารีพยายามกลั้นความไม่สบายใจเอาไว้ ส่วนตำรวจก็มองดูคร่าวๆ แล้วก็ไม่พบอะไรผิดปกติ แล้วก็เงียบๆออกจากห้องไป พวกเขายังไม่ทันเข้าประตูไป อารีก็รีบคว้าคันเบ็ดขึ้นมา แล้วก็ตกคุณลุงปากกลับมาเหมือนตกปลา